สวัสดีครับ เราอาจจะมีเพื่อนหลายร้อยคนมาชวนเราเที่ยว ในวันสงกรานต์ แต่จะมีเพียงคนเดียวครับที่ รอเรากลับบ้าน นั่นก็คือแม่ ตอนเด็กเรามักจะได้กินอาหารดีๆจากคุณพ่อคุณแม่ แต่เมื่อเราโตมาเราไปกินอาหารดีๆที่ไหนเราก็ไป แต่มีสักครั้งไหมครับที่ซื้อกลับบ้านไปฝากคุณพ่อคุณแม่ เมื่อเราโตมา เราซื้อเสื้อผ้าดีๆใส่ซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมใส่ ทุกที่เราไปซื้อได้หมด ไกลแค่ไหนเราก็ไป มีสักครั้งไหมครับซื้อกลับบ้าน มาฝากคุณแม่คุณแม่เรามักจะใช้ใช้เสื้อใส่เสื้อ สีนี่แทบจะจำไม่ได้เลยว่าเป็นสีอะไร ก็นั่นแหละครับนั่นก็คือแม่เรา มีสักครั้งไหมครับ ที่ เราไปเที่ยวกับเพื่อน ไกลแสนไกล ไปได้ทุกที่ สุดลูกหูตาข้ามทวีปข้ามโลกเราก็ไป แต่มีกี่ครั้งครับที่เราไปกับแม่ อยากให้เรานึกถึง ในวันที่เราพยายามที่จะหัดเดินหัดกินข้าวหัดทำทุกอย่าง ใครกันครับที่ยืนข้างเรา และอยู่ข้างเราเสมอไม่ว่าเราจะ เป็นตายร้ายดียังไง คนคนนั้นก็คือคุณพ่อคุณแม่ ผมเชื่อว่า มีเพียงไม่กี่คนบนโลกใบนี้ พยายามที่จะ ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้อยู่ใกล้คุณ นั่นคือคุณพ่อคุณแม่ แต่บางครั้งบางทีเราต่างหาก ที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้อยู่ใกล้ใครบางคนแต่ในขณะเดียวกันเรากำลังออกห่างจากใครบางคนทั้งทั้งที่เขา กำลังจะ หมดลมหายใจลง ลมหายใจนับจากนี้มีค่ามากครับ เวลาที่ นักโทษ จะถูกประหาร เขาจะมีการให้เขียนจดหมาย ถึงใครก็ได้นักโทษโดยส่วนใหญ่จะเขียนจดหมายถึงคุณแม่ มันเป็นเรื่องน่าแปลกนะครับที่โดยส่วนใหญ่แล้วคุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนแรกที่ถูกลืม และเป็นคนสุดท้ายที่ถูกคิดถึง อย่าปล่อยให้เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นกับเราเลยครับ นับจากนี้นับจากนาทีนี้ เราลองใช้ชีวิตแล้วก็ลองทำทุกอย่างเพื่อใครสักคนที่เขารักเรา แบบไม่มีเงื่อนไขและทำทุกอย่างอย่างสุดหัวใจ นั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่ครับ สงกรานต์นี้ถ้านึกไม่ออกไม่รู้จะไปไหนทำอะไรกับใคร ใครยังโสดอยู่ใครยัง ไม่มีที่จะไป ให้นึกถึงคนที่คิดถึงเรา เป็นคนแรกและรอให้เราไปหานั่นก็คือ คุณพ่อคุณแม่สงกรานต์นี้เที่ยวสนุกครับสวัสดีครับ